สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวาตรีหญิงปัทมเกสกล้าหาญนะคะ เอกอาชีวอนามัยและความปลอดภัยสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกเรียนกับมสธคะ
ค่ะ มสธเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มาเรียนอะนะคะ แล้วก็ทำให้เราใช้เวลาว่างของเราเนี่ยมาเรียนโดยที่ไม่ต้องไปเข้าห้องเรียนนะคะ และทำให้เราใช้ความรู้ความสามารถตรงที่เราเรียนไปใช้ประโยชน์ในการทำงานด้วยค่ะ
ค่ะจากวิชาที่ได้เรียนมาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันบ้างคะ
การปรับใช้ประโยชน์นั้นก็ตามที่บอกไปก็คือเราสามารถไปใช้ในการทำงานในโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้ได้เป็นพยาบาลค่ะ ที่อยู่โรงพยาบาล แล้วก็มีหน่วยเกี่ยวกับอาชีวนามัยและความปลอดภัยนี้อยู่ด้วย เราก็สามารถไปปรับใช้ได้ค่ะ
เออจากการเรียนเนี่ยเรามีวิธีเรียนยังไงเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดอะค่ะ
การเรียนก็เขาจะมีหนังสือให้ไปเราก็ศึกษาตามบทเรียนนะคะ ก็มีการทำข้อสอบก่อนเรียน อ่านหนังสือแล้วเราก็มาทำหลังจากที่เราได้อ่านหนังสือไป ก็จะเป็นการทบทวนอย่างหนึ่ง แล้วเราก็นำมาใช้ในการสอบในแต่ละครั้งค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากเชิญชวนถึงน้องๆและผู้ที่สนใจจะเข้าเรียนกับมสธหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับทุกๆคนที่สนใจนะคะในการที่จะเรียนมสธ มสธนี่เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทุกคนจะเข้ามาเรียนได้ไม่ยากค่ะเพียงแค่สนใจอ่านหนังสือและนำไปปรับใช้ค่ะ เรามีหนังสือให้ที่ที่จะเอานำไปใช้นะคะแล้วก็สามารถมาเข้าคลาสเรียนเพื่อติวหรือว่าดูจากสถานีโทรทัศน์นะคะมีการถ่ายทอดให้เราด้วยนะคะแล้วก็มีบางทีบางสาขาวิชาก็จะมีเพื่อนๆค่ะเป็นกลุ่มเราก็สามารถคุยกับเพื่อนได้แล้วก็สามารถที่จะปรึกษาเขาได้ตลอดค่ะ